บริษัท People Media ร่วมกับบริษัทท้าพิสูจน์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด เสนอ รายการชนะพารวย
อ่ะคุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการชนะพารวยนะคะ โอ้โหกำลังจะทานพอดีเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะขวัญมีเรื่องราวเกี่ยวกับแฟรนไชส์ลูกชิ้นเนื้อปิ้งค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกับคุณชนะกันเช่นเคย แต่ก่อนที่เราจะไปพูดคุยถึงเคล็ดลับความสำเร็จกับคุณชนะ แล้วก็ช่วงนี้เราไปชมไฮไลท์ของรายการก่อนค่ะ
ช่วงชนะพารวยวันนี้ คุณชนะจะมาพูดถึงการลงทุนในการทำแฟรนไชส์ลูกชิ้นเนื้อปิ้ง ว่าต้องทำอย่างไรให้คุ้มค่ากับการลงทุน ต่อกันด้วยช่วงเคล็ดลับชัยชนะ คุณชนะจะมาเผยเคล็ดลับในการทำลูกชิ้นปิ้งว่าทำอย่างไรให้อร่อย ช่วงคุยกับชนะ คุณชนะจะมาบอกเล่าถึงการดูแลสุขภาพที่ส่งผลให้การทำธุรกิจนั้นประสบความสำเร็จ และช่วงสุดท้าย ห้ามพลาดกับการร่วมสนุกตอบคำถาม และรับรางวัลท้ายรายการค่ะ ช่วง ชนะพารวย
และตอนนี้ค่ะขวัญก็นั่งอยู่กับกูรูคนเก่งของเราค่ะ เจ้าของแฟรนไชส์ลูกชิ้นเนื้อตุ๋นและก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อนะคะ คุณชนะรัตนภักดีค่ะพี่ชนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจอะไรดีคะ
เห็นบอกว่าลูกชิ้น
ลูกชิ้นเนื้อปิ้ง
เนื้อปิ้ง ฮะ
ซึ่งอยู่ตรงหน้าของเรานี้
ครับผม
หอมมาก <laughs> ตัวนี้ในการลงทุนทำธุรกิจรูปแบบเป็นแบบไหนคะ
คืออันนี้ง่ายมากนะครับสำหรับคนที่ไม่มีเงินทุน คนที่มีพื้นที่น้อย คนที่มีคนน้อย
ค่ะ
ตรงนี้เหมาะมาก
เหมาะสำหรับทุกกลุ่มทุกประเภท แล้วก็การลงทุนเนี่ยราคาประมาณเท่าไหร่
ครับ สำหรับแฟรนไชส์ลูกชิ้นปิ้งนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
โอ้
พร้อมอุปกรณ์ เจ็ดแปด อย่าง ไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์
อืม
ป้ายไฟ เตาปิ้งไฟฟ้า หม้อตุ๋นใส่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มก็จะมีสองแบบนะ
ห้าและห้าและ
น้ำจิ้มโบราณ น้ำจิ้ม
ค่ะ เดี๋ยว
สำหรับผู้ใหญ่ น้ำจิ้มสำหรับเด็ก
ที่ วางอยู่ข้างหน้านี่คืออันนี้อะไรคะ
ที่เราเห็น อันนี้อันนี้น้ำจิ้มธรรมดาสำหรับเด็กนะครับผมผู้ใหญ่ก็ทานได้
สำหรับเด็ก
แต่นี่โบราณนะครับ อันนี้รสชาติก็จะเข้มข้นขึ้นมาหน่อย เผ็ดนิดนึงนะฮะ ก็จะอร่อยขึ้น
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีอะไรที่ได้เพิ่มเติมอีกคะ
อ่าก็จะมีตู้ใส่ลูกชิ้นปิ้ง แล้วก็อุปกรณ์หยิบพวกนี้
ค่ะ
ครบหมดทุกอย่างไม่ต้องไปลงทุนอะไรเลยท่านผู้ชมครับอันนี้ครบหมดเลย
อืม
ท่านซื้อเราเอาไปส่งถึงบ้าน
ค่ะ
นะครับสอนวิธีการปิ้งให้ขายได้เลย
อืมเรียกได้ว่าลงทุน
วันแรกได้ตังค์
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนี่พร้อมที่จะทำเป็นธุรกิจได้เลย เริ่มขายได้เลยแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญมาช่วยสอนให้เราอีกด้วย
ครับ ครับ เราจะมีฝ่ายตลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ออกตัวกลางเนี่ยเรามีหมดพร้อมที่จะไปส่งท่านถึงบ้านสอนถึงบ้าน
ค่ะ ค่ะ และการลงทุนในรูปแบบนี้อะค่ะ เหมาะกับพื้นที่มีข้อจำกัดไหมคะว่าควรจะอยู่ในละแวกไหนขนาดพื้นที่เท่าไหร่อะไรยังไง
ครับ จริงๆลูกชิ้นปิ้งเนี่ยน้องขวัญจะง่ายที่สุดละแล้วก็พื้นที่ที่จะเราจะใช้ก็คือว่าเป็นพื้นที่หน้าร้านหน้าร้านทองหน้าร้านขายยาหน้าโรงเรียนฮะตามถนนหนทางปั๊มน้ำมงน้ำมันได้หมดเลย
ได้หมดเลย
ได้หมดเลยมีคนที่ไหนมีลูกชิ้นปิ้งชัยชนะที่นั่น
<laughs> อย่างนั้นเลยใช่ไหม
อย่างนั้นเลย
โอ้ยได้ทุกพื้นที่
ทุกหมู่บ้านด้วยหมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านที่มีคนอยู่ห้าสิบหลังคาเนี่ยอยู่ได้หมดลูกชิ้นปิ้งเนี่ยมันกำไรพอสมควรแล้วเราจะคุยกันต่อ
ค่ะ อืม อันนี้อุบไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคุยช่วงต่อไปของรายการแน่มีมุกมีอะไรเคล็ดลับเยอะแยะมากมายจริงๆผู้ชายคนนี้
โอ้ไว้ก่อน ครับ เยอะเยอะเยอะ
นะคะ ในในส่วนของลูกชิ้นปิ้งของเราเนี่ยค่ะ
ครับ
แตกต่างจากลูกชิ้นปิ้งที่อื่นยังไงบ้าง
อ่าอันดับแรกคือของเราเนี่ยนะฮะอ่าแพคเกจจิ้งก่อน
อ่า
อ่าอาจจะเห็นแพคเกจจิ้งอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับเสียบไม้ให้ด้วยเสียบไม้ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ซีลสูญญากาศ
สะอาดปลอดภัย
ทุกอย่าง
มาตรฐานทุกอย่างด้านหลังมีหมดแล้วใช่ไหม
ทุกอย่างนะครับจากโรงงานนะฮะมีหมดฮะมีมาตรฐานมีอะไรมีถูกต้องหมดนะครับผม
ค่ะ เรียกได้ว่าแกะซองออกมาปุ๊บปิ้งปั๊บน้ำจิ้มพร้อม
ที่อื่นเขาจะไม่เหมือนเรา
ขายได้เลย
ที่อื่นเขาจะไม่เหมือนเราสองก็คือว่าตรงนี้นี่ข้อแตกต่างแล้วก็สิ่งสำคัญมันก็คือว่าคุณภาพ
อืม
ลูกชิ้นปิ้งเนี่ยบางคนบอกว่ามีแต่แป้งใช่ไหมครับเราขายก็ขายไม้ละสิบบาทผู้บริโภคทานไม้ละสิบบาทเราส่งให้ลูกค้าแค่ห้าบาท
ค่ะ กำไรครึ่งหนึ่งเลย
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ
อ่ะสุดแล้วก็คือว่าถ้าคนเอาไปทำธุรกิจนี้เนี่ยไม่ต้องลงทุนอะไรมากจากวัตถุดิบเนี่ยเราสั่งวัตถุดิบมาเนี่ยไม่ต้องขาดทุนถูกไหมฮะน้องขวัญหมายถึงว่าเวลาเราจะขายเราก็ฉีกถุงหนึ่งถุงมาอ่าถุงนี้มันก็จะมีประมาณยี่สิบกว่าไม้อย่างนี้ยกตัวอย่างนะฮะเสร็จแล้วก็ขายขายหมดแล้วค่อยฉีกใหม่
ค่ะ อืม ค่ะ ปิ้งปิ้งปิ้ง แล้วน้ำจิ้มอะคะที่นี่มีน้ำจิ้มกี่แบบ
น้ำจิ้มเรามีสองแบบน้องขวัญก็คือแบบโบราณกับแบบธรรมดานะฮะแบบโบราณนี้รสชาติก็จะจัดจ้านขึ้นมาจะมีรสชาติเผ็ดนิดหน่อย
ค่ะ อืม ค่ะ
สำหรับผู้ใหญ่นะฮะอันนี้ก็มีสูตรพิเศษนะครับ
อ๋อ สูตรพ่อชนะ
สูตรพ่อชนะอร่อยสุดครับให้ลองดูนะครับบางครั้งรายการอาหารเนี่ยที่คนมาทำอาหารน้องขวัญก็คือว่าวันหนึ่งเนี่ยมันเป็นตัวชี้วัดได้เพราะรสชาติมันบอกถูกไหมครับเวลาบอกว่าอาหารอร่อยลูกชิ้นอร่อยเนี่ยเขาต้องชิมถ้าเขาชิมไม่อร่อยมันพูด
<laughs> ค่ะ อืม อืม
ร้อยครั้งเขาก็ไม่เชื่อแต่ถ้าเขาชิมแล้วมันอร่อย ไม่ต้องพูดเขาก็ยังเชื่อว่ามันอร่อยถูกไหมแต่นี่เรามีการพูดการเจรจาการเล่าให้ฟังว่าที่ไปที่มามันเป็นยังไงแล้วก็อยากให้ท่านชิมดูท่านชิมดูแล้วถ้าท่านคิดว่าท่านซื้อไม้เนี่ยมีตั้งห้าลูกลูกใหญ่ด้วยถูกไหมสิบบาทแล้วเนี่ยนะฮะช่วยคนประกอบการช่วยผู้ประกอบการให้เขามีรายได้เนี่ยเราคิดว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
เราได้ทำบุญด้วยเราได้อร่อยด้วยคุณภาพสินค้าด้วยอย่างนี้ที่ไปที่มาไม่ต้องไปซื้อจากตลาดมาไม้ไม่สะอาดอีกเอามาเสียบมือก็ดำๆอะไรยังไง
อืม ใช่ใช่
วางไว้เกะกะถูกไหมฮะอันนี้ไม่ต้องนะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ พิถีพิถันถึงขนาดว่าเชื่อไหมคะว่าไม้เนี่ยขนาดยังเท่ากันเลยอ่ะ
อ่ะไม้ก็ต้องได้มาตรฐานไม่ไม่แหลมด้วยนะฮะไม่แหลมเราไม่ให้แหลมนะฮะปลายไม่แหลมเพราะว่าอันตรายสำหรับเด็กถูกฮะในโรงเรียนนี้
จับถนัดมือ ใช่ไหมคะ อืม
อันนี้คือนี่นี่คือ
กลิ่นหอมมาก
concept ของเราอยากจะทำ
นอกจากเงินทุนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ครับ
สำหรับคนที่สนใจจะทำธุรกิจแฟรนไชส์แบบนี้เนี่ยต้องมีการเตรียมตัวหรือมีอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
อ่าไม่มี คือเอาใจใส่นะครับทุกอย่างธุรกิจเนี่ยจะสำเร็จได้ต้องเอาใจใส่ สินค้าอร่อยถ้าเราทำแล้วเนี่ยคนจะซื้อกลับบ้านส่วนใหญ่เขาไม่นั่งกินนะฮะเราก็ถุงแพคเกจจิ้งเราอย่างดีนะฮะสะอาดสะอ้านน้ำจิ้มต้องทำอย่างดีแพ็คถุงอย่างดีใส่ไปที่สำคัญมันก็คือว่าองค์ประกอบของเขาก็คือใส่แตงบ้างนะมีผักมีแตงมีกะหล่ำมีแตงพูดง่ายๆมาเราใส่เราใส่เครื่องเครื่องเคียงเนี่ย
อืม ค่ะ อืม อืม
ให้เขาด้วย
ค่ะ
และลูกค้าเราจะติด คิดดูวันหนึ่งขายร้อยไม้ น้องขวัญคนหนึ่งซื้ออย่างน้อยต้องสองไม้นะ หรือสี่ไม้หรือสิบไม้
อืมใช่ใช่คงไม่มีใครซื้อไม้เดียวสิบบาทอืม
ซื้อเป็นร้อยก็มีถูกไหมฮะร้อยไม้เราได้ห้าร้อยบาทนะ
อืม เดี๋ยวก่อนนะขวัญคำนวณลงทุน
คิดเอาง่าย
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทใช่ไหมคะคุณผู้ชมแอบกระซิบถามนิดนึงปกติแล้วเฉลี่ยแล้วเนี่ยกี่เดือนหรือว่ากี่วันคืนทุน่
ๆครับ อา break even เราเนี่ยนะฮะจะคืนทุนแล้วแต่ location เหมือนกันบางครั้งก็วันเดียว
หึจริงเหรอ
มีมีฮะ อ่าถ้าถัวเฉลี่ยคนทั่วๆไปผมให้สักสามเดือน
อืมมาตรฐานเนาะ
ตั้งใจขายหน่อยนะกำไรวันละห้าร้อยบาทเอาอย่างนี้ใกล้ๆจะถึงเทศกาล สงกรานต์เนี่ยนะท่านผู้ชมครับท่านมีพื้นที่มี area ตามถนนนะอย่างผมอยู่บางใหญ่นะออกไปทางอีสานใช่ไหมครับจะไปสระบุรีวังน้อยนี่นะ
อืมอืม ค่ะ
ซ้ายมือมีปั๊มน้ำมันไปขอเขาลง
อืม
จ่ายวันละสองร้อยเราก็จ่ายวันละสามร้อยเราก็จ่ายเชื่อไหมวันหนึ่งขายได้วันละสี่หมื่นบาท
สี่หมื่น
ต้องครับ
ลูกชิ้นอย่างเดียว
ลูกชิ้นอย่างเดียว วันละสี่หมื่นปิ้งไม่ทันเราต้องปิ้งไว้ ใส่ตู้อย่างดีปิ้งไว้ราดน้ำไว้ใส่เป็นใส่เป็นถุงๆนะแพ็คเป็นถุงๆยี่สิบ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 เต็มไว้เลยนะลงจากรถมาพึบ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 
อืม ค่ะ
ท่านผู้ชมครับถ้าท่านมีพื้นที่อย่างนี้รีบเข้ามาเลยท่านยังไม่มีเงินตอนนี้เอาไปลงก่อนเลย
ค่ะ
เอาไปลงก่อนสงกรานต์เนี่ยผมอยากให้ทำไง
อืม
นะครับอยากให้ทำคนหนึ่งมีสักสองสาขาอย่าเพิ่งไปเที่ยวเก็บเงินก่อนกล้าการันตีเลยสงกรานต์ครั้งหนึ่งเนี่ยอย่าเพิ่งไปเที่ยวเรามาเอาเงินแสนก่อน
อือหือ
นะจะไปถามถึงต้นทุนทำไมอ่ะถูกไหมฮะ
ใช่
อ่า break even ไม่ต้องสามเดือนแล้ววันนี้แค่งานสงกรานต์งานเดียวปีใหม่อีกละขอให้ท่านมีพื้นที่อย่างนี้นะครับขอเขาลง
ค่ะ
ท่านจะได้ทันทีนี่คือการทำธุรกิจ
อืม
ชนะพารวยง่ายไหม
โอ้โห
ง่าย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 
ตาโตเลยค่ะลุกวาว คุณผู้ชมคะยังมีเรื่องราวและมีเคล็ดลับที่น่าสนใจอื่นๆอีกมากมาย แต่ตอนนี้ขวัญว่าเราไปพักกันสักครู่หนึ่งดีกว่า แล้วกลับมาชมช่วงต่อไปของรายการ
อยากรวย อยากเป็นเจ้าของกิจการ อยากมีรถมีบ้านดังที่ฝัน อยากปลดเปลื้องหนี้สินได้สมใจ ต้องชม ชนะพารวย รายการดีๆที่ชี้ช่องทางการสร้างรายได้กับกูรูคนเก่ง คุณชนะรัตนภักดี เจ้าของแฟรนไชส์ลูกชิ้นเนื้อตุ๋นชัยชนะ พบกันได้ที่นี่ เอ็ม วี ที วี News ทุกวันจันทร์ถึงพุธ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสี่นาฬิกา และวันอาทิตย์เวลา สิบนาฬิกาห้านาทีถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีอยากรวยต้องชนะพารวย